นะครับสามียื่นฟ้องดิสนีย์เวิลด์นะครับสามีฝรั่งนะครับยื่นฟ้องดิสนีย์เวิลด์หลังจากที่ภรรยาของเขาซึ่งเป็นคุณหมอคนไทยนะครับ
ค่ะ
ไปเที่ยวดิสนีย์เวิลด์ดิสนีย์เวิลด์เข้าไปว่าต้องอยู่ฟลอริดานะฮะแล้วปรากฏว่าแพ้อาหารรุนแรงจนในที่สุดแล้วเธอเสียชีวิตนะฮะ ครับเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงนะเกิดขึ้นมาเมื่อเขาฟ้องเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อ 5 ตุลาคมปีที่แล้วเธอไปทานร้านอาหารแห่งหนึ่งในดิสนีย์อยู่ที่เขาเรียกว่าดิสนีย์สปริงนะครับและระบุชัดเจนว่า
ค่ะ
เป็นภูมิแพ้อะไรบ้างแล้วแจ้งรายละเอียดกับร้านไปแล้วว่าห้ามมีสิ่งนี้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 เนื่องจากมีอาการแพ้อาหารอย่างรุนแรงไม่สามารถบริโภคอาหารที่ผสมสิ่งนี้ได้ซึ่งต่างประเทศเขาซีเรียสกันเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับผมไม่ได้ว่าเมืองไทยไม่ซีเรียสนะแต่ผมยังไม่ค่อยเห็นเท่านั้นเองแต่ต่างประเทศเขาจะมีระบุได้เลยว่าคุณแพ้อะไรบ้างสายการบินก็มีนะฮะคุณสามารถระบุได้ว่าคุณแพ้ธัญพืชคุณแพ้ถั่วคุณแพ้กลูเตนคุณแพ้อะไรแบบนี้ระบุได้
คือเสร็จสุดท้ายเนี่ยพออาหารมาถึงโต๊ะเขาเนี่ยเขาก็สั่งข้าวโพดทอดหอยเชลล์บรอกโคลีหอมทอดแล้วก็เขาก็ยังย้ำถามอีกนะก่อนที่เขาจะรับประทานว่าทำไมถึงไม่มีแบบธงจิ๋วๆอ่ะแล้วก็ปักคำว่าเมนูปลอดสารภูมิแพ้คือถ้าสมมติมีการแจ้งอย่างนี้แล้วเนี่ยทางเมืองนอกเองเขาก็อาจจะมีธงเพื่อปักมา
ซึ่งจริงดีนะ
ซึ่งดีซึ่งถือว่าเป็นดี
ดีที่มีธงแปลว่ามันได้รับการตรวจสอบอีกรอบ
เขา ซึ่งทั้งแพทย์หญิงเองแล้วก็สามีเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้สอบถามพนักงานก่อนที่จะรับประทานแล้วว่าทำไมไม่มีธงก็ได้รับคำตอบแบบเดิมๆว่ารับประทานได้เขาก็เลยรับประทานซึ่งภายหลังไม่นานเนี่ยทางแพทย์หญิงกนกพรก็เริ่มมีอาการไม่ดีซึ่งเธอเองเนี่ยก็รู้ตัวละว่ากำลังเกิดการแพ้อาหารอย่างรุนแรง เขาก็พกเข็มฉีดยาที่สำหรับ การแพ้อาหารน่ะขึ้นมาฉีดเข้าร่างกายแต่ว่าอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นสุดท้ายก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในฟลอริดาค่ะ
ผลการชันสูตรคือพบระดับของนมและถั่วนี่ไงแพ้นมกับถั่ว dairy product กับถั่วในร่างกายในปริมาณมากแปลว่าผสมอยู่ในนั้นจริงๆนะฮะสามีของคุณหมอกนกพรก็เลยยื่นฟ้อง
ค่ะ
Disney World นะครับภายใต้กฎหมายของทางรัฐฟลอริดานะครับเป็นค่าเสียหายอยู่ที่ซึ่งผมรู้สึกว่าแบบน้อยมากนะ
น้อยมากแต่กี้เราดูตัวเลขกันแล้วเนอะ
ผมยังว่าเฮ้ยตัวเลขผิดหรือเปล่าฟ้องค่าเสียหายอยู่ที่ 50,000 ดอลลาร์คือ 1,700,000 บาทเท่านั้นเอง
คือจริงๆควรฟ้อง 1.7 ดอลลาร์ไหมพี่
1.7 ล้านดอลลาร์เนอะ
ใช่ 1.7 ล้านดอลลาร์
มันควรเป็นตัวเลขที่ไกลกว่านั้นมากนะครับแต่ว่าจริงๆมันคงไม่ได้อยากได้เงินกันนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราควรต้องซีเรียสกันกับคนที่มีเงื่อนไขเรื่องของอาการแพ้หรือเรื่องเงื่อนไขของสุขภาพ
ใช่เพราะจริงๆเนี่ยตัวแพทย์หญิงกนกพรเองเนี่ยเขาพอ
ต่างๆ
เป็นคนที่มีเรื่องการแพ้อาหารอย่างรุนแรงเนี่ยเขาก็มีแรงบันดาลใจในการที่จะศึกษาทางด้านการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องภาวะการแพ้อาหารที่รุนแรงแต่ว่า ตอนนี้ก็เสียชีวิต เรียบร้อยก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับผมนะครับอ่ะก็เอามาให้รู้เฉยๆนะครับว่ามันมีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วเราควรทำความรู้จักกับตัวเองทำความรู้จักกับคนใกล้ตัวของเราแล้วก็ไม่ว่าเราจะเป็นฝั่งผู้บริโภคหรือฝั่งผู้ให้บริการในทุกๆด้านผมว่าก็เราก็คงจริงจังกันเนาะกับเรื่องแบบนี้นะครับ
ค่ะ นะ ค่ะ
Green Morning Show.